ขนมปังและไวน์แห่งชีวิต มัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า มีการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูที่รับประทานอาหารกับคนอื่นๆหลายครั้งในพันธสัญญาใหม่ ในสมัยของพระเยซู การรับประทานอาหารมีความหมายอย่างมาก การได้ทานอาหารกับใครสักคน แสดงให้เห็นว่าพวกเขาสนิทกันมากแค่ไหน และผู้คนมักแสดงความเชื่อผ่านการอดอาหาร หรือการไม่รับประทานอาหาร เนื่องจากการกินหรือไม่กินเป็นเรื่องสำคัญมาก ชาวยิวมักสังเกตเห็นพระเยซู และคนที่พระองค์กินด้วย และเมื่อเขาอดอาหาร ดังนั้น เมื่อพระเยซูรับประทานอาหารร่วมกับคนเก็บภาษีหรือคนบาป พวกเขาจะบ่น และถามว่าพระเยซูจะออกไปเที่ยวกับคนแบบนี้ได้อย่างไร และในบางครั้ง เมื่อพระเยซูไม่ได้ถืออดอาหารเมื่อถึงเวลาอดอาหาร พวกเขาก็จะวิพากษ์วิจารณ์พระองค์ โดยบอกว่าพระองค์ต้องชอบปรนเปรอกับการกินและดื่ม แต่ต่างจากชาวยิวคนอื่นๆ พระเยซูพยายามไม่ให้ความสำคัญกับการกินและดื่มมากเกินไป ในความเป็นจริง เมื่อพระองค์เห็นคนยากจนกำลังหิว พระองค์ทรงถวายสาธุการ แล้วทรงหักและส่งให้แก่พวกเขา นั่นคือตอนที่พระองค์เลี้ยงคนนับพันด้วยขนมปังห้าก้อนและปลาสองตัว นั่นคือการอัศจรรย์ที่แท้จริง ข้อพระคัมภีร์ในวันนี้บอกเราเกี่ยวกับพระกายาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูกับเหล่าสาวก ก่อนที่พระองค์จะถูกตรึงกางเขน เป็นอาหารค่ำที่แสดงในภาพวาด อาหารมื้อสุดท้ายที่มีชื่อเสียง ชาวยิวมักจะกินเนื้อแกะในช่วงเทศกาลปัสกา แต่ในมื้อนี้ พระเยซูทรงรับประทานขนมปังและเหล้าองุ่น ร่วมกับเหล่าสาวกด้วยความถ่อมใจ ขนมปังและเหล้าองุ่นนี้ หมายถึง อาหารและเครื่องดื่มที่แท้จริงของชีวิตนิรันดร์ที่เราจะต้องกินและดื่ม พระเยซูทรงหยิบขนมปังมา และเมื่อถวายสาธุการแล้ว ทรงหักส่งให้แก่เหล่าสาวกตรัสว่า จงรับกินเถิด นี่เป็นกายของเรา แล้วพระองค์จึงทรงหยิบถ้วยโมทนาพระคุณ และส่งให้เขา ตรัสว่า จงรับไปดื่มทุกคนเถิด ด้วยว่านี่เป็นโลหิตของเรา อันเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญา ซึ่งต้องหลั่งออก เพื่อยกบาปโทษคนเป็นอันมาก หลังจากที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขน นั่นคือ ตอนที่เหล่าสาวกตระหนักว่า ขนมปังและเหล้าองุ่นที่พระเยซูประทานให้พวกเขาในงานเลี้ยงอาหารค่ำนี้ เป็นร่างกายและเลือดของพระองค์เอง พระเยซูได้มอบร่างกายและเลือดของพระองค์ให้กับทุกคนในโลกนี้ ตั้งแต่สมัยของพระเยซูจนถึงปัจจุบัน ความหมายของอาหารและการรับประทานอาหาร มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม พระกายาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูที่พระองค์แบ่งปันร่างกายและเลือดของพระองค์ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง และสิ่งที่จำได้คือ ความจริงที่ว่าขนมปังและเหล้าองุ่นนี้คือ พระเยซูคริสต์ผู้ประทานชีวิตนิรันดร์แก่เรา